สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมีนประจำเดือนเมษายนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมถึง 15 เมษายนเป็นธาตุน้ำนะคะ คุณไม่ต้องกังวลสิ่งใดไป สิ่งที่คุณคิดนะมันจะถูกต้อง ตัวตนเจ้าชะตานี่เป็นเจ้าหญิงไม้เลยนะคะ ต้องบอกไว้เลยนะว่าไพ่ชุดนี้นี่มี passion สูงมาก และมีความสำเร็จสูงมากๆ มีความเจริญเติบโตกับตัวเองนะราศีมีนท่านนี้นะเราต้องบอกก่อนเป็นคนที่มองการไกลมาก และเป็นคนที่มีอิสรภาพในการตัดสินใจ มองอะไรก็แล้วแต่มันดูแล้วมันสดใสอะมองแล้วมันไม่ขุ่นมัว มองแล้วมันรับได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็แล้วแต่ฉันจะมีความรู้สึกกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเป๋าตลอดเวลาเลยนะคะคือออร่าอ่านไพ่ยังต้องกระปรี้กระเป๋าไปกับคุณเลยอะมันเหมือนกับแบบเอ้ยมันไม่ได้อยู่นิ่งมันไม่ได้อยู่เฉยนะโอ้โหไปได้ทุกที่ไปได้ทุกเรื่องทำได้หมดทุกอย่างอะไรประมาณนี้ค่ะมันไม่ได้อยู่สุขเลยพันธนาการทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะบรรเจิดสิ่งที่คาดหวังเป็น The World ตัว The World นี่คือความปลดปล่อยสิ่งที่มันดีๆทั้งหลายปลดปล่อยสิ่งที่เป็นความหวังปลดปล่อยสิ่งที่เป็น passion ความเจริญรุ่งเรืองปลดปล่อยสิ่งที่มันแตกช่อออกงดงามไม่มีขีดจำกัดทางด้านความคิดโบยบินได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องมีข้อใดๆมาผูกมัดว่าต้องคิดอย่างนั้นต้องคิดอย่างนี้ไม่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 ใช่เลยฉันจะคิดตามที่ฉันทำและฉันคิดออกไปแล้วมันต้องถูกถ้าไม่ถูกฉันไม่คิดออกไปเพราะมันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีคืออิสรภาพของคุณและอิสรภาพของคนทั้งหลายนะคะนี่ค่ะคนนี้เขาคิดอย่างนี้นะคะเนี่ยเห็นไพ่แล้วมันดูดีมากเลยอ่ะดีมากๆเลยนะคะเนี่ยชาวราศีมีนต่อไปนะคะสิ่งที่ไม่คาดคิดเลยได้ราชินีไม้เท้าตัวราชินีไม้เท้าไม่รู้หรอกว่าตัวฉันเนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้มันเกิดมรรคเกิดผลเกิดการเจริญเติบโตที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยใช่ค่ะดูรวงข้าวดูความมั่นคงดูที่มันดีๆอ่ะคุณจะอยู่กับตัวคุณหมดเลยไม่ว่าจะเป็นความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงหรือว่าเป็นสิ่งที่มันเป็นความหวังของคนทั้งหลายอ่ะมันก็อยู่กับคุณหมดเลยเพราะคุณสามารถจะทำให้มันเพิ่มขึ้นเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยได้เลยนะคะเพราะว่าราชินีไม้เท้านะไม่ธรรมดาขึ้นคู่กับ The World พันธนาการทั้งหลายที่มันเคยติดแห้งแล้งทำไม่ได้มันจะทำได้ทั้งหมดเลยมันจะหมุนมันจะโฟล์มันจะโอ้โหทำแล้วแบบโอ้โหมันดีมากเลยคนคนนี้จะยิ้มเยอะมากเป็นคนที่ยิ้มตลอดเป็นคนที่ไม่น่าบึ้งนะคะคุณมีความสุขกับใบหน้าคุณตลอดเวลาเลยแล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวด้วยสีสันที่ฉูดฉาดจริงๆเลยเธอดูสิอนาคตใกล้6ดาบเลยนะเอ้าเราก็ไปที่ละกันดารบ้างสิคะตรงไหนที่มันแล้นแค้นที่มันลำบากต้นไม้มันยังไม่ขึ้นเราก็เอาความสดใสล่าเริงของเราเนี่ยไปใส่ให้มันเต็มก็หมายถึงช่วยกันปลูกช่วยกันดูตรงนั้นนะว่ามันมีอะไรทำไมมันถึงตายหมดปลูกอะไรแล้วมันไม่เกิดเป็นเพราะอะไรเกิดเหตุการณ์สิ่งใดขึ้นไปดูให้ทั่วถึงแล้วเอา The World เนี่ยไปใช้ตรงนั้นก็หมายถึงปลดล็อกปลดพัฒนาการต่างๆเนี่ยนะให้เขาได้มีอยู่มีกินอย่างอุดมสมบูรณ์นะคะชาวราศีมีนสรุปด้วยราชาเหรียญความหนักแน่นการมีอยู่มีกินการเจริญเติบโตการมีฐานะที่มั่นคงการมีความสดใส การมีพื้นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทั้งเงินและพืชพันธุ์ธัญญาหารทุกที่ไม่ว่าตรงนั้นจะเป็นที่แห้งแล้งหรือที่กันดารใด ๆ ก็ตามถิ่นเนี่ยมันทำกินแล้วมันไม่เจริญเลยอะ่ะเดี๋ยวชาวราศีมีนจะไปทำให้มันเจริญเองค่ะเขามีมุมมองของเขาแล้วเดี๋ยวเขาไปจัดการเองนะคะแล้วตรงนั้นที่บอกว่าแห้งแล้งเหลือเกินปลูกอะไรก็ไม่มีได้กิน เดี๋ยวมันจะได้กิน เดี๋ยวมันจะทำออกมาดีมากๆเลยนะคะเพราะตัวสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงใช้ความหนักแน่นใช้ความเชื่อใจหน่อยนึงสามารถผ่านวิกฤตเนี่ยไปได้ แล้วมันมาเจอโอกาสที่โอ้โหบรรเจิดมากทุกอย่างปลดล็อกจริง ๆ เลยนะคะคำใดในคลิปทำไมสุภาพเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับราชด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ